เอาละครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ชายผู้หญิงทุกคนด้วยครับ นี้มาอยู่ผมพี่เค Mrkhun Yo นะฮะ ซึ่งวันนี้มาอยู่กับเกมใหม่คือ Marvel เกี่ยวกับการ์ดของ Marvel นะฮะ ดูสิว่าจะสนุกแค่ไหนดูในกันครับ ผมโหลดมาตั้งแต่สักประมาณวันที่ 9 ซึ่งตามตารางนะฮะมันจะเปิดให้เล่นวันที่ 31 กรกฎาคม 63 นะฮะ ซึ่งตอนนี้เปิดที่เรียบร้อย เราจะดูสิว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไง นี่เช็คเรียบร้อย ดูกันเลย สนุกแค่ไหน มาเปิดละซื้อเริ่ม เพราะว่าก่อนอันนี้ผมไปเล่น Facebook แล้วมันเจอ ซึ่งถ้าเราจองล่วงหน้าไว้ก่อนแล้ว เราจะเหมือนได้ของรางวัลพิเศษด้วยเพราะของที่ผมตอนนั้นผมจอง พอมาปุ๊บก็จะได้เลย เนี่ยมันเกมราคาแฟสการ์ มีดาวสมอง มีเรื่องแข่งหลายผู้เล่น ยืนหยัดเป็นผู้ชนะของเกม ไปด้วยแมน ไปคุณจะได้รับระบุสีแดง แล้วคุณจะได้เฟส อ๋อ
Someone call for a hero?
วางไป ไม่เกี่ยวเกมการ์ดเอาไว้สู้กันชัวร์เลย เลยการต่อสู้ศัตรูเป็นใบอะไรเอ่ยสไปเดอร์แมน ทราบเข้าใจ ค่ะเธออยู่นี่เอง
Is the world safe yet?
รับโจมตี-5อ๋อถ้าใครจม damage เยอะกว่าก็คือชนะไปเลย คนนี้ เข้าใจเราข้ามเลยดีกว่า มา ใครต่อละ ไป5 ดาว ไป-6ซึ่งเกมนี้เวลาต่อสู้นี่มันจะเป็นการ์ดไม่ใช่การ์ดธรรมดา นี่ด้วยกันสไปเดอร์แมน ลากลงมา ลากไป ผมคน เราลงงานยังไงเนี่ย อ๋อไปด้านข้าง ยังไงก็ได้ปืนมาเพิ่ม โยยิง
Gearing up.
ขี่เอาไปอัปเกรดได้เลือดเพิ่ม เป็นอาวุธก็จะโจมตีแรงขึ้น10สู้ต่อตัวอะไรเอ่ยสไปเดอร์แมนอีกไหม ไอรอนแมนโอ้ โอ้ไอรอนแมน ฉันเปล่านะ มา ไอรอนแมนโอ้โหท่าต่างๆ แท็ก
You're a problem.
เราเรียบร้อย
Almost made that work.
ศัตรูมันเยอะ คือก็ไม่ผิดจริงๆนะ อันนี้เรื่องของเขาครับเราอย่าไปสนใจ ป้าบเราลุกมา ถ้าเลือดเราหมดตัวก็เท่ากับเราแพ้สินะ ระเบิดออกมา ไป
Seen any villains around?
ขับว่าเวลาเรา พอจบรอบเราสามารถซื้อของได้ แล้วก็จะมีของให้เราอัปเกรด
Gearing up.
อันนี้เราใส่เข้าไปมันจะเพิ่ม damage ของเราได้
Someone call for a hero?
อัปเกรดลงมา อัปเกรดลงไปอีกเป็น25โอ้โห ไม่ได้หามา
Okay.
ใส่อาวุธเพิ่มเรียบร้อยไปสู้เลยชนะแน่นอน มาอัปเกรดของไปเรื่อยๆ โอ้โห ตรงนี้โหดจังเลยนี่คนจริงไหมเนี่ย รอเดี๋ยว เราจะต้องชดใช้ มาคนสิ ตีขับ15
Onward!
เพื่อศัตรูโหดมาก ขอเล่นชนะหน่อยได้ไหม แล้วผมก็จะตายอยู่แล้วเหลือ11เราต้องอัปเกรดให้โหดกว่านี้ เฟส แล้วหนึ่งกูมาได้กี่ตัว ขอให้หมด
A hero always answers the call.
มันไม่ เริ่มเลย มีคนเยอะมีใช้ไปกว่าครึ่ง เหมือนเดิมเลย ฉันไม่ยอมแพ้ได้หรอก ความยินดีโอ้โห แมนเปิดก่อนไปละ นี่บวกเลือดให้ ใจ นี่ส ตาร์ลอดไปเรียบร้อย
I must rest.
เหลือ1มาแค่7 เรียบร้อย
Oh, now you're gonna get it.
เดี๋ยวตายปัง นี่แบบนี้เลย-9ไป เราทีเดียวศัตรูตายเลย เรียบร้อยชนะ อะไร เปลี่ยนตัวอื่นได้ใช่ไหม ซูเปอร์ฮีโร่เพื่อช่วย
Presenting your friendly neighborhood Spider-Man.
I will defend the realm. Who will stand with me?
สไปเดอร์แมนคำเหมือนใน Marvel Super War อะใช่ไหม จำได้อยู่ ชื่อที่ผมจะตั้งเป็นMarvel Super War ผมตั้งชื่อว่าปองฮีโร่ จะตั้งชื่อว่า ปองดูส ชื่อเกมมันตั้งแบบนี้ปะ ชื่อเกมว่าอะไรนะ ต้องปองดีโอเลย <laughs> ยืนยันการเลือกยืนยันไปเลย มาดูว่าหน้าปก ล็อบบี้เกมมันจะเป็นยังไง จะน่าเล่นอยู่
Presenting your friendly neighborhood Spider-Man.
จะมีหมวดอยู่อย่างน้อย3อย่างนะ ทดลองฮีโร่ ความท้าทาย เป็นขวานทอเลย นี่เจ๋งเหมือนกันนะ มันจะเป็นแบบฮีโร่มาจากการ์ด ให้เราเล่นดีก็ได้แต่ เล่น
I go first.
อ๋อ ฮีโร่ที่เราเลือกมันจะอยู่ใน เฮ้ย สไปเดอร์ เริ่มเลย แนวนี้มีประโยชน์เลย เริ่มมาเลย ช้าหรือเปล่านี่ไม่สปอร์ตใช่ไหม ว่าเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เราอยู่หน้าล็อบบี้โดยไม่มีการสอนอะไรมากแล้วดีกว่าโอเคไปเลย เดี๋ยวนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วมาดูสิว่ามีอะไรบ้าง
Take a look around.
หมวดแรกเป็นหมวดแพ็ค เดี๋ยวดาวน์โหลดแพ็ค อ๋อ ผลการสุ่มของใช่ไหม ป้าบได้อะไรเอ่ย โอ้ได้ เพิ่มนี้ครบ 1,000
The card store is pretty awesome, I think.
โอ้เยอะ ฟรี มี1ช่องฟรีประจำ ลูกทอ ไปเลย นี่จะขึ้น
Take a look around.
เราต้องเล่นจนสะสมของฮีโร่ มาสไปเดอร์แมนบ้าง มันจะมีฟรีประจำวันแน่ มาของอะไรไม่เอ่ยคือมีสไปเดอร์แมน กินตัวใหญ่มาก
There is always come back soon.
นั่นเอ๊ะ มันเป็นเกี่ยวของเป็นประจำวันบ้าง ของไหนที่ผมล็อกอยู่ ไม่มีเลย ไม่มีมา น่าจะไม่มา ของฟรีรับให้หมด เราชอบ ของฟรี ใจ โอเค ไม่เลยแล้วสุ่มของ ซึ่งก็ถือว่า
The card store is pretty awesome, I think.
ดูดี รอบแรก วันแรกที่เปิดมาผมก็จัดเลย ถือโอเคสำหรับวันแรกที่เปิดเลยนะ สี อีหมา อ๋อเปิดนี้ก็ได้ เปิดนี้ก่อน ก็เดิมอยู่ดี สีม่วงมาไหมเอ้ยมาหนึ่งอะไรอะ คือ
The card store is pretty awesome. See you around.
ก็คงจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเดี๋ยวก็จะมาพูดทีหลัง สุดท้ายไปดูนี่ผมละ มีโล่ มี skin ด้วย มีแค่2 ตัว โอเคตอนนี้ตัวละครผม อ๋อไว้แลกของ นี่ไง ละครมีแค่3ตัว ก็ ขอบคุณทุกคนที่มารับชม วันนี้สวัสดีทุกคนด้วยฮะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะฮะ สวัสดีครับผม